สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ผีจะมีจริงหรือไม่ไม่สำคัญ แต่กดกาชาแล้วเสียตังค์มีจริง ขอเชิญทุกท่านไปรับชมได้เลยครับ
ถ้าอยากเติมเกมต้อง Pay to Win รวดเร็วปลอดภัย เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ถูกใจสายเปย์แน่นอนฮะ
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะ จริงๆทำคลิปไว้นานแล้วล่ะนะฮะ ตั้งแต่ดึกๆเลยนะครับ เพราะเขาบอกว่ากดกาชาตอนดึกๆเนี่ย มักจะได้เป็นชุดผีนะ เราก็ทำตามธีมคนนิดนึงนะครับ ก็คือตื่นมาตีห้านะฮะ ตื่นมาปั๊บกดกาชาในทันทีเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกาชากันคร่าวๆดีกว่าว่ามีชุดใหม่อะไรในเดือนนี้บ้างนะฮะ กาชานะครับ อันนี้มันก็จะมีผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับ อย่างละ4สีนะส่วนใครชอบสีไหนสีอะไรเนี่ยยังไงก็ลองไปดูกันนะครับ แต่ในส่วนตัวเนี่ยซันชอบสีนี้มากที่สุดครับ ก็คือเป็นชุดสีดำนะ เพราะว่าชุดที่แล้วเนี่ยมันเป็นชุดซีรีส์จีนใช่ไหมสีน้ำเงินใช่ไหมครับ มันดูเหมือนเป็นเทพเป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาชุดนี้มันดูเหมือนปีศาจนะครับ มันทำให้ดูเท่นะครับ ส่วนชุดนี้ก็เท่ดีเหมือนกันนะครับ อาจจะดูเป็นพระเอกพระเอกหน่อยนะ ไม่ได้สีดำจนเกินไปนะครับ เนี่ยฮะสีนี้โดนสุดนะครับ เรามาลองดูดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยซันจะได้สีนี้หรือเปล่านะฮะ ส่วนหมวกนะครับ ส่วนหมวกก็ที่ชอบสุดก็น่าจะเป็นหัวสีเทานะ มันก็จะมีหัวสีส้ม สีเหลืองอะไรแบบนี้นะฮะ ให้เรามาเลือกกันเลย แต่ถามว่ามันสวยไหม มันก็ไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างครับ เหมือนกับเอากะโหลกมาแปะนะ ส่วนอันนี้ก็เหมือนไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะ ยังไงก็ไม่รู้นะครับ หมวกฟักทองล่ะ หมวกฟักทองเนี่ยมันก็ ไม่ค่อยเท่นะ หมวกที่ซันใส่ทรงผมเนี่ยที่มีเขาปีศาจเนี่ยยังเท่กว่าเลยนะครับ แต่โดยรวมๆก็ใส่เถอะครับ ตามเทศกาลเขาเนาะ Halloween ก็ต้องมีฟักทองนะครับ ส่วนพวกหางพวกปากอะไรมันก็ตามสภาพเลยครับ อันนี้ยิ่งไปใหญ่เลยฮะ มันไม่สวยนะ จะถามว่ามันยัดสมุดได้ไหมมันก็ต้องยัดสมุดอย่างเดียวครับ แต่ที่ชอบก็คือชุดอย่างเดียวเลยนะครับ มาดูปีกกันบ้างครับ ปีกรูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้นะ ปีกมันดูหวานๆนะครับ มันดูไม่ค่อยโหดนะ เพราะว่าถ้าเกิด Halloween นะมันน่าจะดูแบบเท่ๆแบบน่าเกรงขามกว่านี้ใช่ไหม แต่นี้เนี่ยมันจะเป็นปีกทรงหวานๆนะ เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันเลยไหมไปครับ มาครับศูนย์แมวได้ชาร์จมา1อันนะครับ โอเคครับ ถือว่าพอรับได้นะ เดี๋ยวไปเรื่อยๆเลยนะครับ เกลือครับ เดี๋ยวกดต่อไปเลยนะ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย ได้แล้วเหรอ นี่มันออกง่ายกว่าชาดอีกนะเนี่ย เอ้า นี่ต้องปิดคลิปแล้วใช่ป่ะ คือปกติอ่ะ มันจะได้ยากนะ สงสัยวันนี้มัน สุ่มตอนดึกไง อย่างที่ซันบอกไปฮะ สุ่มตอนดึกไปนะครับ แต่ว่าจุดประสงค์หลักของซันคืออยากได้สีนี้จริงๆนะครับ เพราะว่าซันเล่นไนพ่นขี่มังกรแดงนะ แล้วใส่ชุดสีดำนะ มันจะแบบเท่สุดๆเลยนะครับ ได้หมวกมา ได้โนแลน ได้หมวกมาครับ เป็นของผู้หญิงนะ ก็อย่างที่บอกครับ ทรงผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวซูมกันไปเรื่อยๆเลย เฮ้ย นี่ฮะ เห็นเขาโพสต์กันในกลุ่มทีเด็ดนักทีเด็ดหนาครับ ดีกว่าแฟร์เปอร์เซ็นต์ก็ 30 ล้านเนี่ยแหละฮะ บางคนอาจจะเป็นเศรษฐีในนี้ได้เลยนะ เพราะว่าเนี่ยฮะ มัน มีโอกาสสุ่มได้เงินเนี่ย โอกาสตั้ง 10% นะเพื่อนๆ แต่ 10% ในที่นี้ดวงแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะ หรือว่าถ้าเกิดได้อันเนี้ยมันก็ยิ่งดีนะครับ ถ้าได้เป็นลิลิกนะฮะ ลองดูก่อนว่าได้หรือเปล่านะครับ อยากได้จริงๆนะครับ คือเป็นอะไรที่อยากได้จริงๆ ได้ชาร์ตมานะครับ เอาให้หมดนะฮะ เฮ้ย เอ้า ได้ปีกเฉย นี่เป็นครั้งแรกในรอบ 6 เดือนเลยนะเนี่ย ปกติไม่เคยได้ปีกเลยนะ คือปกติจะแบบสุ่มชุดแฟร์ได้จบเลยนะครับ แต่ครั้งนี้ได้ปีกด้วยนะ ลองใส่ดูนะครับ แต่พอลองใส่ดูนะเพื่อนๆ เพื่อนๆดู มันไม่เข้าอ่ะ มันต้องเป็นชุดสีดำ เห็นป่ะ เพราะปีกมันสีดำแล้วก็คลิปม่วงใช่ป่ะ อันนี้มันคลิปแดงอ่ะ เนี่ยมันต้องเป็นสีเนี้ย เนี่ยเห็นป่ะ มันจะแบบพอดีเป๊ะเลย มันทำไม่ได้กล่องนี้เลิกแล้ว มา เอ้า ดีนะที่กด ไม่สนละฟงแฟร์ฮะ relic เนี่ยสำคัญนะครับ เอาไปรวมกัน 5 อันก็เป็นจิ๊กซอว์เนาะ เอ้า อะไรวะเนี่ย คืออยากบอกว่าฉาดมันได้ยากมากๆนะเพื่อนๆ แต่ชุดแฟร์เนี่ยมันได้ง่าย แต่มันดันได้สีที่ไม่ตรงใจนะครับ อย่างสีน้ำเงินเนี่ยไม่ชอบเลยนะครับ ที่ชอบก็คือสีม่วง สีดำนะครับ สีแดงที่ได้มาก็โอเคอยู่นะฮะ เนี่ยหน้าตาสีน้ำเงินก็จะประมาณเนี้ยนะครับ ใครชอบก็แล้วแต่นะ แต่ซันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นะฮะ อาจจะซุปต่อไปเรื่อยๆเลย มาฮะ ได้ฉาดครับ ตัวใกล้หมดแล้ว อ้าว มาแล้วครับ ไอเทม ยัดสมุดเข้าไป โนแลน มันจะได้ไหมเนี่ย โอ้ คือ เฮ้ย นั่นไง ได้นะครับ 30 ล้าน ได้2รอบนะ เป็น 60 ล้านแล้วนะ จะเป็นเศรษฐีตู้กาชาครับ ได้หมวก ได้เป็นสีแดงนะครับ หมวกสีแดง เดี๋ยวลองใส่ให้ดู เนี่ยเห็นนะ หมวกมันก็จะเข้ากับชุดอยู่นะ เพราะว่าซันได้ชุดสีแดงมาพอดีนะครับ โอเคครับ ไปเรื่อยๆครับ เอาให้หมด แต่อยากบอกว่า หมดแล้วครับ เอาไปแลกเฟคอยเอา นี่ดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะบอกว่า ชุดแฟร์เนี่ยมันมีมาใหม่นะครับ แต่ว่ามันใช้ถึง 30 เหรียญนะ แต่เกิดใครยังใช้ 24 เหรียญไม่หมดเนี่ย ก็มาแลกให้ครบนะครับ ของซันเนี่ยขาด 24 เหรียญตัวนี้นะ ก็เลยแลกไว้ดีกว่านะครับ ก็คือ ไม่เน้นหล่อนะครับ เน้นใช้งานดีกว่านะครับ เอาเป็น ATK เปอร์เซ็นต์เก็บไว้ใช้งานนะครับ อย่าไปห่วงแฟชั่นมากครับ ได้อะไรมาก็ ใช้ไปก่อนครับ เนี่ยมันก็หล่ออยู่นะเวลาขี่มังกรเห็นป่ะ ดูเป็นปีศาจ evil evil นะครับ แล้วซันชอบใส่หัววัตลุอยู่แล้วนะ โอเคครับ ยังไงก็ลองไปสุ่มกันดูนะ แต่เกิดอยากเติมเงินเนี่ยซันแนะนำว่าเป็นร้าน Pay to Win นะฮะ